สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ Dallas Steak Coffee จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งนี้ครับ บรรยากาศของร้านตกแต่งเน้นความโล่งโปร่งสบาย อยุธยาเป็นเมืองเก่าทางศิลปะครับ จึงมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแวะเวียนมาตลอดปี Dallas Steak Coffee จึงมีความภูมิใจที่ได้นำเสนอความอร่อยของเมนูต่างๆ ภายใต้คอนเซปต์สเต็กไทยสไตล์อเมริกัน เรียกว่าถูกปากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ ไม่ว่าจะเป็นอกเป็ดรมควัน ชิ้นใหญ่เนื้อเน้นๆ ก็รสชาติหอมอร่อย สปาเกตตี้ขี้เมา ผัดจนได้รสชาติจัดจ้าน หรือจะเป็นสลัดกุ้งทอดที่ราดด้วยซอสไข่กุ้ง ส่วนผักที่นี่การันตีว่าไร้สารครับ แต่เมนูเด่นที่ร้าน Dallas Steak Coffee อยุธยา จะส่งมาต้อนรับกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพิพันธ์ในวันนี้ เป็นเมนูที่ลูกค้าบอกต่อกันถึงความอร่อย จนกลายเป็นเมนู signature ไปเลยล่ะครับ จะเป็นเมนูอะไร อร่อยเลิศขนาดไหน ตามคุณหรีดไปอยุธยากันเลยครับ
ดาลัสสเต็กวันนี้เป็นสาขาที่อยู่วัดใหญ่ชัยมงคล ผู้ที่จะมาบอกเราก็คือเป็นเจ้าของร้านสาวสวย คุณธินิดาสัมมาธรรม คุณต้นสวัสดีค่ะ คุณต้นบอกเราหน่อยสิดาลัสสเต็กคอฟฟี่สาขาวัดใหญ่ชัยมงคล อยากจะบอกแฟนๆรายการว่าอะไร
ตัวแรกที่เรานำเสนอเลยก็คือสเต็กเบคอนนะคะ
ค่ะ
เราเอาเบคอนเนี่ยมาอัดบล็อกแล้วก็สไลด์มาเป็นสไตล์สเต็กเสิร์ฟคู่กับไส้กรอกหมูเยอรมัน
อืม อืมอืม อืม
ซึ่งเป็นหมูเนื้อละเอียด ราดด้วยซอส pepper steak ของเรา เสิร์ฟพร้อมกับเฟรนช์ฟราย ยู เอส เอ แท้
อืม นี่คือจานพิเศษ signature dish ของ Dallas Steak Coffee จานนี้ล่ะไฟกำลังลุกใช่
กุ้งพันเบคอนบาร์บีคิวค่ะ กุ้งไซส์ใหญ่ เอามาพันเบคอนลมควันทำให้กลิ่นหอม
ค่ะ
เสิร์ฟสไตล์อาหรับ คือเราจุดไฟจะร้อนตลอด
ค่ะ
แล้วก็จะรับทานได้อร่อย
อืม เมนูที่สามค่ะ
สปาเกตตี้ขี้เมาค่ะ ใช้หอยนิวซีแลนด์ แล้วก็เป็นกุ้ง
อืม
แล้วก็ปลาหมึกนะคะ
หอยใหญ่ยักษ์มาก
ใช่ใช้หอยไซส์ L เลย
แล้วก็โดยเฉพาะ หอยนิวซีแลนด์ถือว่ามีชื่อที่สุดในโลกนะคะ
ค่ะ
ทุกๆเมนูที่ Dallas Steak Coffee สาขาวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยา ไม่ใช่อร่อยธรรมดาอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Dallas Steak Coffee ตั้งอยู่ตรงข้ามวัดใหญ่ชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอาหารเพื่อสุขภาพเรื่องของผักต้านโรคสำหรับตำลึงนั้นมีใยอาหารที่ตรวจจับสารไนโตรซามีนจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ใบกระเพรานั้นมีแคลเซียม มีฟอสฟอรัสมีเบต้าแคโรทีนช่วยป้องกันโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารและมะเร็งลำไส้ ผักตัวสุดท้ายนั่นคือตัวที่สามคะน้าเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยเกลือแร่วิตามินซีจะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งลำคอและมะเร็งลำไส้วันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ